สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan มาค่ะ พ้อกันกับเอ้ยก็ตอนเช้าๆเนาะจ้ะเนาะ ตอนเช้าๆของวันใหม่เด้อค่ะ วันใหม่สดชื่นจ้ะ อากาศตอนนี้อยู่นำเฮือนนี่ก็เป็นอากาศเย็นนะจ๊ะ แต่ว่ามื้อนี้หมอกน้อยเด้อค่ะ หมอกบ่ค่อยเยอะปานใดหมอกลงอันบ่หลายว่าหั่นดอกปะ แล้วก็มีพี่แดดออกน้อยหนึ่งจ้ะ จักเพิ่นน่ะออกซ้ำเหิงปานเลยเด้อจ้ะเด้อลางเทื่อเพิ่นก็ไปๆมาๆเด้อค่ะอยู่ทางเฮือนเอ้ยนี่ลางเทื่อเพิ่นอยู่ดีๆเพิ่นลูกเห็บลงก็มี อันมืดมาเพิ่นลมมาเพิ่นแป๊บเดียวเพิ่นเหลียวไปเพราะว่าอันลูกเห็บขาวหมดก็มีเด้อค่ะ จากนั้นมาก็จักครึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงสี่สิบห้านาทีเนาะค่ะเนาะก็เป็นปกติค่ะ ก็เป็นท้องฟ้าแจ่มใส แล้วก็คือว่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแม่นบ่ <laughs> เอ้ยคืออยากหัวค่ะสภาพแวดล้อมมันบ่ติหรอกค่ะเนาะภูมิภูมิอากาศว่างั้นดอกปะลางเทื่อนั่งอยู่ดีๆเพราะว่านึกว่าฝนน่ะลกมาเป็นฝนน่ะตกมาเป็นลูกเห็บลงเนาะค่ะเนาะก็เฮ้ออีกบรรยากาศหนึ่งก็มืดมาเลยเด้อค่ะ <laughs> ลงจักหน่อยก็เหี่ยไปบัดนี้ก็ท้องฟ้าสดใสเนาะค่ะเนาะจักหน่อยก็ลางเทื่อก็มีลมมาแล้วมันแดดออก ถ้าแดดออกก็แดดออกจ้าค่ะ แดดออกนี่ก็บ่แม่นว่าออกหมดมื้อเด้อค่ะ ที่เอยอันถ่ายลงคลิปลางเทื่อก็ช่วงเวลานิดหนึ่งค่ะ ประมาณสักสิบ สิบห้านาทีลางเทื่อพันพันแดดมันออก แล้วมันก็เฮอเป็นอากาศที่ว่าสดชื่น แต่ว่าบ่แม่นออกหมดมื้อบ่ค่ะ เดี๋ยวนี้บ่ค่อย เพราะว่ามันเป็นหน้าหนาวอยู่เนาะค่ะเนาะมันยังเป็นหน้าหนาวอยู่ก็บ่ติดอกอะหน้าหนาวบ่หนาวก็เอ้ยนภามากินกาแฟจ้ะมาเด้อมาดื่มกาแฟหรือว่าจิบกาแฟหรือว่ากินกาแฟกับเอ้ย Tutaphafan ค่ะเบิ่งถ้วยกาแฟใหญ่ๆซะหมู่พันแซวมาดีเด้อค่ะ <laughs> เพื่อนนั้น YouTube เพิ่นนั้นคอมเมนต์มาเพิ่นก็แซวมาดีดีแซวถ้วยกาแฟเอ้ยเอ้ยก็คิดว่ามันก็ทั้งเป็นทั้งถ้วยกาแฟทั้งถ้วยน้ำชาเนาะค่ะเนาะน่ะเสิร์ฟซุปก็ได้เอ้ยว่าเพราะมันใหญ่ดี ก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะแล้วแต่ว่าเราชอบอันดื่มวิธีเลอว่างั้นเด้อปะบางคนมักก็ใช้ถ้วยอันแบบน้อยๆเนาะค่ะเนาะบางคนมักก็ใช้ถ้วยแบบสูงๆแล้วก็ใหญ่ๆแม่นบ่มันก็แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนเนาะค่ะเนาะอันนี้มันเป็นอันถ้วยเก่าเอยค่ะมันหลายปีมาแล้ว จนบริษัทที่เพิ่นทำถ้วยนี่ก็ที่เพิ่นขายถ้วยนี่เพิ่นเจ๊งไปแล้วค่ะ <laughs> เพิ่นเจ๊งไปบริษัทใหญ่เด้อค่ะ ที่อันนี้เอ้ยไปซื้อเพิ่นมาอันเมื่อหลายปีแล้วเป็น เอ้ยว่ายี่สิบกว่าปีแล้วเอ้ยว่า แต่คุณภาพดีดีค่ะถ้วยหนาสีนี่ก็บ่ได้มีตกนะขนาดเข้าเครื่องอันล้างจานเลยค่ะ ถ้าเอ้ยบ่ลืมเอ้ยก็ล้างมือเพราะเอ้ยคิดขี้ดายเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าอันลางเทื่อก็แฟนเอ้ยเพิ่นเห็นเกะกะเพิ่นก็เก็บใส่เนาะค่ะแล้วเพิ่นไปกดแล้วเพิ่นล้างออกมาเพิ่นคิดขี้ดายแต่เพราะว่ามันเป็นของอัน มันก็น่าหาซื้อยากอยู่ดอกค่ะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ทำเนาะเอ้ยว่าแต่ว่ามันก็มีอันสมัยนี้เนาะค่ะมันก็มีที่อันใหม่ๆมาเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอันนี้มันเป็นมันสิมีสีชมพูกับสีนี้ค่ะที่เอ้ยซื้อมา มันเป็นชุดอยู่อ่ะมัวแต่เว้าเนาะค่ะเนาะเบิ่งอ่าจัดอันนี้ก่อนโอเคมาค่ะเอ้ย Tutaphafan ก็จะมาพาหูบกาแฟค่ะมาเด้อว้ายจะแม่นมีแฮงค่ะมีแฮงมีแฮง <laughs> เว้าหยอกๆเนาะค่ะเนาะเว้าเล่นหยอกๆกันเว้าหัวเราะเนาะค่ะเนาะเว้าหัวม่วนๆได้อันสวัสดีทักทายกันคุมื้อแม่นบ่เริ่มต้นก็เป็นถ้วยกาแฟเลยนะคะเว้าเรื่องถ้วยกาแฟเนาะค่ะซื้อถ้วยกาแฟสมัยนั้นเอ้ยเอ้ยก็เคยใช้ไปแล้วนะคะหลายเทื่ออยู่อันที่ใช้นี่เพราะว่าชุดถ้วยกาแฟนี่ซื้อมามันก็เอ้ยว่ามันยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะที่ว่าเอ้ยซื้อมานี่สมัยหันบริษัทร้านใหญ่เนาะค่ะอยู่ในเมืองเอ้ยอยู่นี่เพิ่นขายเป็นนั้นอู้หลายชั้นเลยค่ะเพิ่นก็ขายก็เลยอันนั้นซื้อมาบัดนี้ก็จากนั้นมาก็เท่าไหร่ค่ะเอ้ยว่าประมาณสักห้าหกปีที่แล้วนี่ค่ะเพิ่นมาเจ๊งร้านที่เอ้ยซื้ออันถ้วยกาแฟเอ้ยชอบไปซื้ออยู่ค่ะนี่แล้วก็เพิ่นสิมีร้านอาหารมีครบทุกอย่างเนาะค่ะมันครบสุดก็ถ้าไปแล้วก็ไปอันเกือบเบิดมื้อว่าหั่นเถาะไปไปเดินเล่นกินข้าวอันตามสไตล์เอ้ยนี่บ่ค่ะเนาะถ้าว่าแฟนเอ้ยเพิ่นสิบ่ค่อยไปนำดอกค่ะเพราะว่าเพิ่นหุนหวย <laughs> ก็บ่ติเนาะค่ะเนาะเพิ่นหุนหวยเฮาเพิ่นเข้าอันร้านนั้นออกร้านนี้ไปเรื่อยเนาะค่ะเนาะตามสไตล์ของเอ้ยว่างั้นเถอะปะเพิ่นสิบอกว่าถ้าโตน่ะไปอันเดินซื้อของโตไปผู้เดียวเด้อเพิ่นว่า ก็ บ่ติเพิ่นดอกค่ะเพิ่นรำคาญเพิ่นว่าอันหุนหวยย่างเข้าย่างออกย่างเข้าย่างออกคำเพิ่นน่ะซื้อแต่เพิ่นก็ซื้อเลยซี้ค่ะมันก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ อันนี้เฮาเพิ่นว่าอัน ตามสไตล์เอื้อยค่ะเพิ่นไปอันเบิ่งไปแฮงอยู่เนาะไปเบิ่งยืนเบิ่งลางเทื่อก็เลือกหั้นเลือกนี่ก็ไปยืนอยู่อันนี้ วัดแฟนไปนำเพิ่นเพิ่นบ่ชินเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็บ่ค่อยไปก็บ่เป็นเตอค่ะเอื้อยก็ว่าเอื้อยสะดวกดีไปผู้เดียวสบายใจดี บ่ต้องคอยพะวะพะวงว่าเออ เพิ่นน่ะไปท่าอยู่หน้าร้านเนาะค่ะเนาะแต่ก่อนไปนำกันดีอยู่เด้อค่ะ ไปอันเพิ่นก็เข้าไปเพิ่นก็นิสัยดีเพิ่นก็สงสัยน่ะทำเพราะความเกรงใจนะคะ อันที่ไปอันชอปปิงเนาะค่ะเพิ่นก็ออกมาแล้วก็ย่างเข้าไปเบิ่งแล้วก็ออกมาเพิ่นก็ว่าเฮาไปยืนอยู่หน้าร้านท่าโตเด้อเพิ่นน่ะเพิ่นก็ยืนอยู่เด้อค่ะเพิ่น เอื้อยก็เบิ่งแล้วเทื่อเอื้อยเพิ่นคิดว่าเออถ้าเพิ่นมานำไปนำเอื้อยนี่เอื้อยเอื้อยก็สิบ่อัน บ่อยู่เหิงเนาะค่ะลางเทื่อเอื้อยอันหยิบหั้นหยิบนี่ก็ตามสไตล์แม่หญิงเนาะค่ะเนาะติๆแด่อันเฮาก็ไปเพลินๆว่างั้นเถอะปะแต่ว่าถ้าแฟนไปนำก็มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องรีบว่างั้นเถอะก็เลยหลังๆมานี่เพิ่นก็เลยอันบ่ไปค่ะ <laughs> เพิ่นก็เลยบอกว่าถ้าเธอไปอัน อันเดินเดินชอบเดินแต่เฮาบ่ไปนำดอกเฮาหุนหวยเพิ่นก็บอกตรงๆเด้อค่ะก็เป็นสิ่งที่ดี อันนี้แฮ่งเว้าเนาะค่ะเนาะมาเป็นสภาพอัน อันชีวิตครอบครัวเนาะค่ะเนาะถ้าว่าถ้าอัน ลางคนผู้ชายก็เห็นไปดีเด้อค่ะไปมันก็แล้วแต่คนชอบเนาะค่ะเอื้อยว่านี่แฟนเอื้อยนี่สิบ่มักค่ะไปเดินซื้อของอันนั้นอันนี้บ่ถ้าเพิ่นน่ะซื้อตัวนี้เพิ่นสิ เข้าไปนำร้านเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็หยิบมาเลย ลางเทื่ออันเห็นเพิ่นเล่าให้ฟังสมัยที่ว่าหยังอันบ่ได้เจอกันเนาะค่ะเนาะมันเล่าย้อนยุคเนาะค่ะเนาะ ไปร้านนี้ซื้อกางเกงยีนเทื่อละยี่สิบตัว เอาแบบอันถ้ามันมีสีอันอ่อนแด่สีอัน เข้มแด่ซี้ค่ะถ้าเพิ่นอันสวมแล้วเพิ่นว่ามันถนัดเพิ่นเพิ่นก็ ซื้อมาเลยแล้วก็ยาวนานไปเลยเพิ่นว่าเออก็ดีคือกันค่ะ เพิ่นว่าเราบ่ได้เดินคือตัวเดะเราเมื่อยเพิ่นว่า <laughs> เราหุนหวยบ่แม่นเมื่อยดอกค่ะหุนหวย รำคาญเพิ่นบอกหั้นเข้าหม้องนั้นแล้วไปติหม้องนี้แล้ว อันนั้นอยู่ก็บ่ติดอกค่ะอันช่วงหลังๆมานี่ก็มีแต่เอื้อยไปอัน ที่ว่าไปซื้อ เสื้อผ้าซี้น่ะค่ะเนาะแต่ว่าอันก็บ่ได้ซื้อบ่อยดอกค่ะเพราะว่า เสื้อผ้าเราซื้อมาแล้วเราก็ใช้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ก็มาแมตช์มาเมิดผสมกันเอาว่างั้นเถอะปะ เว้นแต่ถ้าช่วงหรือเพิ่นเออเพิ่นว่าเออเพิ่นหุนหวยอยู่ในอยู่เรือนเนาะค่ะเนาะเทื่อมันบ่ได้เฮ็ดเตอก็ ไปนำนี้เพิ่นก็ ไปนำอยู่ค่ะไปนำอยู่แต่ว่าสิไปเป็นนั่งอันดื่มกาแฟกันเนาะค่ะเนาะเอื้อยก็รู้จักเอื้อยก็บ่ไปอันเข้าร้านเสื้อผ้าหรือร้านนั้นร้านนี้ลองอันหลายมันก็ถ้าคนไปนำเพิ่นบ่ชอบเราก็ปรับเนาะค่ะเนาะมันได้คนละครึ่งส่วนมากก็ถ้าแฟนเอื้อยไปนำก็พากันไปนั่งอัน ดื่มกาแฟเนาะค่ะเนาะเอ๊ะนั่นเอ๊ะนี่ไปกินข้าวกินอาหารเที่ยงซี้ค่ะ เล็กๆน้อยๆแล้วก็พากันเดินแล้วก็เบิ่งหั้นเบิ่งนี้แล้วก็มา แต่ว่าถ้าเอ้ยไปผู้เดียวนี่เอ้ยสิไปหมดมื้อเด้อค่ะไปแฮ่งอยู่เข้าร้านนั้นออกร้านนี้ก็ลางเทื่อก็บ่ได้ซื้อเตอเด้อค่ะที่เอ้ยเล่าให้ฟังนี่ เอ้ยไปเบิ่งซื่อๆลางเทื่อบัดน่ะซื้อเพิ่นเอ้าอันนี้มันก็คล้ายๆที่เรามีอยู่ก็เลยบ่ได้ซื้อมาซี้ค่ะ อันนี้ก็หลังหลังคนแม่บ้านหลังคนก็อาจสิเป็นคือเอ้ยตุ๊กตาเนาะค่ะเนาะลางคนก็บอกว่าโอ๊ย บ่เป็นดอกซินี่ก็บ่เว้าค่ะอันนี้เอ้ยแฮ่งเอ้ยแฮ่งใส่ให้ฟังตามได้อันพามากินกาแฟเนาะค่ะเนาะ ก็เลยพอดีมาอันเนี่ยค่ะใช้เรื่องถ้วยกาแฟก่อน ห้าหกปีหลังก็เริ่มมาลุบค่ะ บริษัทใหญ่ขนาดเด้ค่ะที่เอ้ยก็เอ้ยบ่คิดเลยว่าเพิ่นสิล้มเนาะค่ะเนาะ เอ้ยบ่เคยคิดว่าเอ้ยว่าคำไปช็อปร้านเพิ่นนี่เพิ่นมันสิสะดวกเนาะค่ะเนาะมันมีหมดทุกอย่าง ความรู้สึกของเอ้ยตุ๊กตาก็เลยบอกว่าอุ้ยร้านใหญ่ปานนี้บ่ล้มดอก บ่มีล้มข่าวก็บ่ได้ค่อยข่าวเยอะเลยค่ะทีแรก ก็เป็นอันข่าวออกทางทีวีนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะเนาะ นิดๆหน่อยๆว่าอันมีอันกระตุกกระติกสิค่ะ แล้วก็มาบริหารอัน ระบบบริหารงานเพิ่นเป็นอีกแบบหนึ่งสิค่ะมันคนละรุ่นเนาะค่ะเนาะ อยู่ได้มาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีค่ะ ร้านที่เอ้ยชอบไปนี่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีนี้ถือว่ายาวนานเนาะค่ะเนาะ ล้มค่ะ เจ๊งล้ม พนักงานปลดออกเยอะเลยค่ะเพราะมันทั่วประเทศเนาะค่ะเนาะ ถึงนึกถึงสภาพแล้วก็ อะไรที่ว่าน่ะอันตื่นที่ว่าเฮาว่ามันน่ะบ่เกิดขึ้นนี่มันก็ สามารถที่น่ะเกิดขึ้นได้เด้อค่ะเอ้ยเอ้ยว่านี่เอ้ยมานั่งคิดเบิ่งขนาดบริษัทใหญ่เนาะค่ะบริษัทยักษ์ใหญ่ยังล้มเนาะค่ะเนาะ ล้มแบบบ่ได้มีอันการถอนตัวคืนเด้อค่ะคือว่าเรียบไปเลยตั้งตัวบ่ได้ ก็น่ะเป็นที่ว่าระบบการปกครองอัน ของอันคนใหม่เนาะค่ะลูกหลานรุ่นหลังๆมาอัน บ่บาลันซ์กันเอ้ยว่าที่ว่าฟังข่าวมาตอนช่วงนั้นเอ้ยก็แซดเอ้ยก็เศร้าค่ะเศร้าไปนำพันหลายมื้อเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นร้านที่เอ้ยชอบไปแล้วมันสบายใจสิค่ะเพราะว่าไปดูเด้อค่ะไปก็ได้ อัน เพราะว่าเข้าไปแล้วมันมันสะดวกเนาะค่ะเนาะกินก็ได้เที่ยวก็ได้ดูนั่นดูนี่ได้หมดทุกอย่างค่ะตั้งแต่อิเล็กเครื่องอิเล็กทริกจนฮอดอันเครื่องครัวเนาะค่ะเนาะทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่ book อันอัน คนที่น่ะไปเที่ยวก็สามารถที่น่ะไปเข้านำมงอันนั้นเพิ่นแล้วก็สามารถที่น่ะจอง ตั๋วจองตั๋วได้มีทุกอย่างครบเป็นบริษัทใหญ่ค่ะแต่ว่าล้มค่ะล้มล้มลุกไม่ขึ้นก็เลยหายสาบสูญไปเลยค่ะเดี๋ยวนี้ เอ้ยคือก็คิดว่าอ้าเบิ่งแม่อันเว้าแล้วก็น่ะติดอ่างเอ้ยตุ๊กตาก็คิดว่าอัน เพิ่นก็สิไปเริ่มต้นใหม่นะคะเป็นบริษัทใหม่แต่ว่ามันก็คน สิใช้ชื่อใหม่เนาะค่ะเนาะเฮาก็บ่ได้ไปสนใจเพิ่นอีกซี้นะคะ แต่ว่าตอนนั้นที่เอ้ยไปอันที่ว่าก่อนเพิ่นน่ะล้มนี่เอ้ยก็ไป ชอบเนาะค่ะเอ็ดหั้นเอ็ดนี่ของอันนำเฮือนเอื้อยก็ส่วนมากก็ซื้อมาจากร้านเพิ่นเยอะ เพราะว่าเราเป็นคนชอบเนาะค่ะเนาะตัวเอื้อยเพิ่นชอบไปช็อปอยู่ร้านเพิ่นซี้ค่ะ ก็เลยมาอันร้านเพิ่นมาล้มเนาะค่ะแล้วเพิ่นก็ขายขายเหลออกเนาะค่ะเนาะคนก็เยอะค่ะ ไปซื้อมื้อสุดท้ายเอื้อยก็ไปเด้อค่ะ ไปทานเอามาไว้เป็นของที่ระลึก ก็มีพวกของอันหลายอย่างค่ะ ที่เอื้อยเอามาตอนนั้นก็ได้ก็ได้ใช้เพิ่นอยู่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไปหาซื้อก็มันต้องหาเนาะค่ะเนาะ มันต้องหาร้านว่างั้นเถอะไป เอื้อยก็เลยไปอันอันนั้นแฟนเอื้อยก็แซวแฟนเอื้อยก็แซวเด้อค่ะร้านประจำโตเจ๊งแล้วเนาะเพิ่นว่า <laughs> คิดอยากหัวค่ะ คิดอยากหัวแล้วก็คิดคิดอีกทีก็คิดว่ามันเป็นไปได้ซิหรือเนาะค่ะเนาะร้านยักษ์ใหญ่อยู่ได้มาถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปี กลับมาถึงอันช่วง ช่วงเวลาที่มันเป็นยุคสมัยใหม่ทุกอย่างกลับสูญสูญสลายเนาะจ้ะเนาะเอื้อยแฮ่งเอื้อยแฮ่งคิดค่ะเอื้อยแฮ่งใส่ให้ฟังอันนี้ก็ตามสไตล์เอื้อยแต่ว่ามานั่งนึกดีๆก็มันก็ทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นได้ค่ะอย่าว่ามันเกิดขึ้นบ่ได้เนาะค่ะเนาะ บริษัทใหญ่ๆก็ถ้าบริหารบ่ดี ก็ล้มเนาะค่ะเนาะล้มก็ยิ่งเจ็บกว่าบริษัทน้อยๆเอื้อยว่า บริษัทอัน อันปลาซิวเขียดตุงติงนี่ลางเทื่อหั้นล้มไปแล้วก็ขึ้นใหม่ก็ได้เร็วเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราเราบ่ได้มีอัน อีโกสูงว่างั้นเถอะปะ อีโก้ก็เราบ่ได้มีว่าหน้าตาเราใหญ่เนาะค่ะเนาะมันก็ขึ้นได้เร็วเอื้อยว่า ถ้าว่าเราหน้าตาใหญ่ก็ขึ้นได้ ช้าบ่ว่าซิเด้ออันนี้เอื้อยแฮ่งคิดผู้เดียวขึ้น แต่ว่าถ้าเรามีทุนก็ขึ้นได้ไวแต่ว่ามันวันนี้ก็เพียนมาหาอัน ลูกค้าหรือว่าคนที่เพิ่น เคยเข้าไปก็ มันก็ต้องมาเริ่มใหม่หมดเนาะค่ะเนาะเอื้อยเอื้อยว่าเอื้อยคิดแบบนี้เด้อค่ะ แต่ก็เสียดายที่เพิ่นอัน อันสูญสลายไปเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามันก็มีบริษัทใหม่ขึ้นมาเยอะๆเรื่อยๆว่างั้นเถอะปะ แต่ว่าอันนี้ก็ใช้แค่ความทรงจำที่ว่าร้านที่ว่า เอย Tutaphafan ชอบไปนั่งกินกาแฟเนาะค่ะเนาะชอบไปชอบอันนี้ก็ ไปเบิ่งหั้นเบิ่งนี้ลางเทื่อก็เข้าไปนำหั้นแล้วก็บ่ได้ออกไปก็เลยก็อยู่หมดมื้อก็จนมาเฮือนซื่อๆก็มีเอยหั้น อันนี้เอยแฮ่งใช้ให้ฟังแต่ว่ามาถึงเดี๋ยวนี้ไม่มีวันนั้นแล้วเนาะค่ะเนาะบ่มีบ่มีอัน บ่มีที่เราเคยไปก็คือว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปแม่นบ่ อันนี้ก็บ่เว้ากันค่ะ ก็ แต่ว่ากินกาแฟนี่ก็ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ ตื่นเช้ามาก็ต้องพากันอันมาอันสวัสดีกันเนาะค่ะเนาะมานั่งจิบกาแฟมานั่งคุยหาเรื่องมาเว้าเนาะค่ะเนาะตามสไตล์เอยเด้อจ้ะเด้อ มาเบิ่งอันที่ว่าเหลียวๆเบิ่งนี่เบิ่งกล้องเนี่ยค่ะ กล้องเอ้ยพันพันเธออันอัปโหลดใหม่ เอ้ยเลยไปกดเมื่อวานเนี่ยค่ะเนาะ วันนี้พันอันเลขที่ว่าเฮาอัน ที่เฮาเฮาอัดเนี่ยค่ะมันปกติแล้วมันสิอยู่ข้างล่าง ที่เอ้ยเหลียวๆเบิ่งอันแปลกๆเนี่ยว่าเอาเราเบิ่งตัวเลยสิ ปกติแล้วมันสิอยู่ข้างล่างตรงเนี้ยค่ะตรงนี้ วันนี้เพิ่นมื้อนี้มาเพิ่นแล่นขึ้นข้างบนค่ะไปขึ้นข้างบนอยู่ตรงนี้ ก็เลยมาอยู่ตรงถ้าเอ้ยอัดไปมันเลยมาอยู่ตรงหัวเอ้ยสิค่ะมันเอ้ยจำพอว่าเอาถ้าอัดแล้วมันน่ะอัน มันน่ะขึ้นอยู่ว่าสิเนี่ยค่ะ ก็เลยก็เลยแปลกดีเนาะค่ะเพราะเฮายังบ่ชินว่างั้นเถอะปะ บ่ชินก็เลยเออ พันละพันเฮออีกสีหนึ่งเสีย เมื่อวานนี้ก็ พอดีพันอัปโหลดแล้วพันน่ะบอกเอ้ยก็บ่ฮู้จักว่าเอ้ยไปกดเลยเนาะค่ะเนาะเอ้ยก็บ่ได้เบิ่ง วันนี้พันมาเฮอแบบเป็นแบบอันโปรแกรมขึ้นมาเอ้ยก็นึกว่าพันฟรีเนาะค่ะเนาะเอ้ยก็เลยกดเข้าไปบ่ฟรีเด้อค่ะเป็นอันที่ว่าแต่งตัวอันใส่อันนั้นใส่นี้สิค่ะอัน กดรูปหน้าเอ้ยก็นึกว่าน่ะกดแล้วน่ะอันส่งไปเฮอหมู่หมู่ บ่อันนั้นค่ะ บ่ฟรีบ่แล้วเฮอมาเสียเงินมาข้างหลังแล้วบอกเป็นเงินอันต้องเฮอเสีย เอ้ยก็เลยกดทิม กดทิมวันนี้มาหาอันตัวที่น่ะเฮอรูปเป็นตุ๊กตุนตุ๊กตาที่เอ้ยเคยใช้หาบ่เจอค่ะเบิ่งแม่ มันนั่งหาตั้งว่าหึงเด้อค่ะ เพราะเราเคยชินเนาะค่ะเนาะแล้วเด้อเฮอรูปหัวใจเฮอรูปอันรอยยิ้มสินี่ค่ะหาบ่เจอค่ะวันนี้กดไปมันไปเป็นแต่อันที่ว่าอัน เฮอไปเสียเงินเสียสงสัยเอ้ยเอ็ดบ่ถูกเอ้ยว่าเอ้ยบ่ได้อ่านเพราะเอ้ยกดเอ้ยกดกดกดเลยเลยเออนึกว่าพันเฮอฟรีแล้วไปอันนั้นดาวน์โหลดเนาะค่ะเนาะเพิ่นบัดนี้มาเพิ่น บ้านเฮาน่ะกดโอเคเพิ่นมาเป็นอันค่าของเงินขึ้นสินี่ค่ะถ้ามาเป็นอันเงินขึ้นแล้วเฮาเสียเอ้ยก็บ่ทำค่ะเพราะว่า เอ้ยทำอันอัดคลิปนี่เอ้ยทำแบบความสบายใจของเอ้ยเนาะค่ะเนาะเอ้ยทำแล้วก็เอ้ยก็ม่วนๆเอ้ยแล้วก็ได้ทัก เพื่อนๆแม่นบ่บ่แม่นว่าเอ้ยมาต้องเอ็ดแต่ก็ไปเฮอเอ้ยเสียเงินหมดเนาะค่ะเดี๋ยวนี้ก็ระวังเด้อค่ะอย่าไปกดซี้ซั้วเด้ ที่ว่าเฮอฟังนี่ก็เพราะว่าเจอเนาะค่ะเนาะบัดน่ะกดตกลงมันมีอัน เงินเป็นอันนั้นขึ้นเฮอโชว์เฮาต้องกดเข้าไปเอ้ยก็เลยลบทิ่ม อันนี้ก็อันนี้มันเป็นอันที่เอ้ยใส่ให้ฟังนะจ๊ะเด้อถ้าว่าเอ้ยเว้าบ่ถูกก็คนที่เพิ่นเก่งเล่นก็เอ้ยก็ขอโทษ เอ้ยบ่ได้อันบ่ได้ไปพาดพิงผู้อื่นนะคะแต่ว่าเอ้ยใส่ให้ฟังเอ้ยก็เลยลบทิ่มบัดนี้เอ้ยก็เลยมาหาตัวอันรูปหัวใจรอยยิ้มเนาะค่ะรูปแลบลิ้นอันปินตาที่เอ้ยชอบ ชอบเล่นแล้วชอบส่งไปบัดนี้ก็มาหาแล้วค่ะหาตั้งว่าเหิงค่ะ เบิ่งแม่หาไปหามาแล้วเอามือไปจิ้ม <laughs> จิ้มอีกอันนึงก็เลยเด้งขึ้นมาค่ะก็เลยเป็นรูปหัวใจได้มาส่งรูปหัวใจให้หมู่ก็เลยคิดว่าโอ้ <laughs> แบบสไตล์เอ้ย Tutaphafan เนาะจ้ะเนาะ คิด คิดอยากหัวตัวผู้เจ้าค่ะ แต่ก็เจอแล้วก็เลยอัน รูปที่เอ้ยไปอัน อันดาวน์โหลดมาเอ้ยก็เลยกดพันทิมไปเพราะว่ามันต้องมาเสียเงินเนาะค่ะเนาะเฮาพันบ่อยากทำเด้อค่ะ เพราะว่าการทำอันถ่ายคลิปอันทำ YouTube นี่มันเป็นความอันความสบายใจเนาะค่ะเนาะได้คุยกันได้มาทักทายกันตามสไตล์เอ้ยสินะคะคำผู้เข้ามาทักก็ทักคำผู้บ่ทักก็ อันว่าเออบ่สนเจอปานเลอเฮาก็บ่เว้ากันเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามันเป็นโลกโซเชียลมีเดียนี่วันใดวันหนึ่งมันก็ต้องมาทักกันอยู่ดีค่ะอันบ่ช้าก็เร็วค่ะ มันยังเป็นไปแนวเอ้ยคิดเอ้ยเพราะว่าเอ้ยเคยเห็นมาสังเกตตัวผู้เจ้าลางเทื่อกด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 ผ่านไปเนาะค่ะเนาะเฮาก็นึกว่าเฮาไปทักเพิ่นแล้วแต่มากดดูอีดีเพิ่นยังค้างอยู่สิค่ะลางเทื่อก็ยังบ่ได้อันตอบกลับเพิ่นไปก็มีเอ้ยก็เลยว่าโอ้มันมันเป็นแบบนี้เอ้ยมาคิดเบิ่ง ก็อันนี้แฮ่งไซให้ฟังเด้อจ้ะเด้อม่วนๆเบิ่งดูเอากาแฟก็ กินกาแฟมันหมดถ้วยก่อนเนาะค่ะเนาะ กาแฟก็หมดถ้วยแล้วค่ะ เม้าท์มอยตามอันสไตล์เอ้ย Tutaphafan เด้อจ้ะเด้อ อันเบิ่งกันก็ม่วนๆเนาะค่ะเนาะทักทายกันตอนเช้าๆของวันใหม่เนาะ อ่ะกาแฟหมดแล้วก็เอ้ยจะคุยเรื่องเต๋อฟังค่ะถามมื้อนี้ก็มีหมดสารพัดเนาะค่ะเนาะ จากถ้วยกาแฟไปถึงอัน บริษัทเนาะค่ะเนาะล้มเนาะค่ะเนาะบริษัทใหญ่เอ่อ ที่ว่าเฮาคิดว่าเพิ่นน่ะบ่ล้มเพิ่นก็ยังล้มเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอค่ะก็ ดูแลตัวเองเนาะค่ะเนาะผู้ใดก็ได้มีแต่ให้ดูแลตัวเองค่ะถ้าว่าอัน เข้ามาเบิ่งเอ้ยแล้วก็ มาอันโบกมือเฮ้อเอ้ยก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อถ้าบ่เข้าก็บ่เป็นเตอค่ะเฮอมีความสุขคือกัน แล้วเอ้ยก็บอกว่าพ้อกันอันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ อันกินข้าวแซ่บนอนหลับฝันดีแล้วก็เฮออารมณ์ดีๆด้วยจ้าสวัสดีค่ะ